สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล แต่เราจะเข้าไปข้างในด้วยกัน
ผมเลยไม่เงียบจังเลยเนี่ย
ครับ <laughs> มาถึงก็ที่จำหน่ายบัตรเข้าชมนะครับ แล้วก็ เดินเข้าไปข้างใน ด้านหน้านะครับ โครงกระดูกวาฬบรูด้านะครับ ด้านหน้า สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล แต่แล้วเราก็เข้ามาครับ
มาครบกันไหม
มา เอาเข้ามาดู ครับ outing โอ้ jellyfish ครับปลากระพรุน แมงกะพรุน jellyfish สวย
ไปเป็นสีเปลี่ยนสี
ใช่ สวยดีพี่ Moon jellyfish โอ้
พวกนี้มันอายุมันเท่าไหร่แล้ว
ข้างในมีตัวด้วย สวยอะ เดี๋ยวไปโซนต่อไปครับ โซนนี้เป็นโซนปลาเศรษฐกิจนะครับ Economic Fish นะครับ ปลานวลจันทร์ทะเล
You said you want to come here, right? So we're here already. Pay attention.
ปลาสลิดทะเลจุดเหลืองครับ
It's a grocer right there. Look at this fish just sitting there.
อันนี้ปลา กระลังเหลืองจุดฟ้าปลากระพงแดงปลาหมูสีแก้มแดงครับโซนนี้ มองดีๆครับถ้ามองไม่นั่นไม่เจอนะครับ หมาหนามครับ ฮัลโหล หมาหนาม ปลาสิงโต ปีกยาวครับ ปลาปลากระเป้า ตรงโซนนี้มีบ่อสัมผัสทะเลนะครับก็คือ สามารถเอามือลงไป แล้วก็มีจุดล้างมือ โซนนี้จะเป็นสถานเลี้ยงสัตว์น้ำเค็ม กับแบบอย่างของการอนุรักษ์นะครับ การังแล้วก็ วิจัยให้ความรู้สร้างผู้ตระหนักรักสิ่งแวดล้อมครับ ปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเลโอ้สวยดีครับ อีกจุดหนึ่งครับปลาไหลมอเล่จุดน้ำตาล ปลาสิงโตปีกยาวโอ้โห ทีนี้มาดูตัวที่ใหญ่ขึ้นครับ ปลากระเบนตัวใหญ่ด้วย เนี่ยแล้วเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ครับ โซนนี้เลย มันอยู่ในทะเลเลยครับ
ทำต้มยำ
ใกล้มากเลย
อุ้ยปลาตัวนี้ใหญ่มาก มันเริ่มได้
เริ่มเลย
ตัวผู้อะ
เริ่มเลย
ปิกาจูมันเนี่ยปิกาจูมันเป็นตัวผู้
<laughs>
ปิกาจู
ครับ
จะบอกให้ยายเจบอกว่าฉันมาเที่ยวกับพี่คมนะเธอ
อืม พามาดูฝูงปลาครับโอ้ เรียนว่ายกัน เรียนมาแล้วครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็ออกมา ด้านนอกก็จะเป็น ด้านนอกก็ประมาณนี้ครับมีปะการัง ปลารังแล้วก็ปลา ครับออกมาด้านนอกก็จะมีเป็นปะการังแล้วก็ปลาที่เราเห็นเนี่ย ที่นี่ไม่ตรงนี้ก็คือไม่อนุญาตให้จับและสัมผัสนะครับ ถ่ายรูปได้ดูได้ครับ ครับก็จบแล้วนะครับมาที่ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสนนะ โลกใต้ทะเลบางแสนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน มหาสมุทร บางแสนอควาเรียม ตรงนี้ปิงทะเลนะฮะ สำรวจดูครับ ปลา บรรยากาศรอบๆครับ ตามทางเดินก็จะมี ข้อมูลนะครับให้เราได้ศึกษา ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มี ตู้ปะการัง แล้วก็สัตว์ทะเลสัตว์น้ำ ด้านซ้ายจะเป็นแหล่งข้อมูลความรู้นะฮะ โซนที่5ครับแสงแห่งท้องทะเล ดำดิ่งลงสู่ก้นมหาสมุทร โซนที่6ครับ อัญมณีแห่งมหาสมุทร อันนี้จะมาทะเลอันดามัน จะมี มหาสมุทรแปซิฟิก อันนี้ทะเลแดง อันนี้ทะเลโอกินาวาก็จะเป็น
นี่ก็คือโซนทะเลโอกินาวา นี่ก็คือ โซนทะเลโอกินาวา
ก็ต่อไปก็ทะเลแคริบเบียน นี่ครับทะเลแคริบเบียนเราก็จะมีสัตว์ โซนต่อไปครับสารพันฝูงปลาครับเราก็ เดินลงไป เป็นทางเดินลงไปนะ นะเดินลงมาก็ ถึงโซนนี้นะ เราจะไปโซนที่8ครับ ต่อไปคือโซน8มหัศจรรย์สัตว์พิเศษนะครับ บางแสนอควาเรียม ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสน โซนนี้จะเห็นเป็นพวก ปลาตัวใหญ่ขึ้น โซนนี้ก็จะมี ปลาน้ำแล้วก็ซะ ฟอสซิลมีชีวิตนะครับโซนที่10จะเข้าอุโมงค์แล้ว
น้ำลื่น
ครับสารรักจากสมุทรครับนะ ก็ มีร้านจำหน่ายของที่ระลึกด้วยนะครับ ออกมาก็จะเป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะครับของบางแสนอควาเรียมนะครับ จะเป็นตุ๊กตาพวกรูปสัตว์ต่างๆฉลามเต่าอะไรประมาณนี้ ครับก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลบางแสนนะฮะ World Manage the Sea นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับมีเวลา หรือว่าผ่านมาแถวนี้นะครับจังหวัดชลบุรีแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะฮะ พา บุตรหลานหรือเด็กๆหรือว่า เราก็มาชม โลกใต้ท้องทะเลนะครับสัตว์มีให้เราได้ดูเยอะนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ